วิราคาดีมากลูกค้าตอนแรกอะตัวเนี้ยราคาโปร 1,900 แต่ว่ารอบที่แล้วนางติดงานไหมพรมบางเหมือนตัว 55L มา ก็เลยปรับให้เป็นราคาพิเศษไปเลย 1,900 แต่ว่าตอนนี้คือหนูไปบีบโรงงานมาแล้วไปบีบโรงงานมาให้แล้วว่าแบบฉันไม่ขอเอางานไหมพรมบางฉันขอไหมพรมหนานุ่มหนานุ่มเลยสวยๆอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
โอ้ดูสีครับ
หนูให้ดู ใครได้ลูกนี้ถือว่าแบบเลิศเลอเคอเลอค่าสุดๆแล้วตอนนี้ของเหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
โอเคแป๊บเดียวหมดแน่นอนเพราะอันนี้ลูกค้าเหมาหนูบ่อยตัวนี้ไหมพรม BLUE-A36 ค่ะไหมพรมหนานุ่มเด็กนะคะไหมพรมหนานุ่มเด็กลูกค้าจ๋าให้ดู detail เนื้อผ้าเลยหน้าและหลังงานพรีเมียมจริงๆใครได้ลูกนี้ไปสวยจึงแน่นอนลูกใหม่ก็ยังมีพร้อมส่งนะคะลูกใหม่ก็ยังมีพร้อมส่งนะคะลูกค้าจ๋าเนาะ ตัวนี้ไหมพรมหนานุ่มเด็กหญิงและชายผ่าหน้าสวมหัว everything เลยนะผ่าหน้าสวมหัวเด็กหญิงเด็กชายคือได้หมดเรื่องสีสันไม่ต้องพูดถึงความสดความใหม่ในพวกลายการ์ตูนลูกค้าอันนี้หนูแบบชอบของบูมากเพราะว่าหนึ่งเลยเขาให้พวกงานปักพวกลายการ์ตูนอะไรมาค่อนข้างติดเยอะนิดนึงเนี่ยลวดลายเป็นลวดลายเทศกาลลวดลายโบฮีเมียนลวดลายการ์ตูนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคือบูเขาทำมาให้
แล้วนี้เป็นของ H&M ด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นของ H&M ค่ะที่วิโชว์เมื่อกี้ไม่ได้ดูป้ายเลยนะคะแบรนด์มีออกค่ะลูกค้าต้องไปคัดดูดีๆนะแบรนด์มีออกค่ะแม่เช็คได้เลยนะคะเนี่ย สวยมากแล้วดูความใหม่นะถ้าหนูเจอตำหนิวิจะแจ้งเลยอุ้ยฟิลาค่ะ มาแล้วเห็นไหมฟิลาละดูละ <laughs> อุ้ยเป็นสีชมพูตัดด้วยแดงฟิลาทั้งตัวเลย
ฟิล่าครับ
สวยอะลูกค้าลูกใหม่เอาได้เลยนะตอนนี้ลูกใหม่หลังบ้านคือขายออกเรื่อยๆเลยบางเจ้าก็คือซื้อไปแล้วก็กลับมาสั่งเพิ่มอีกของไปส่งถึงแล้วเช็คดูงานเอ้ยถูกใจใช้เลยเอามาเพิ่มได้เลย นะคะเอาเพิ่มได้เลยเอ้ยอันนี้เป็นจีราฟเหรอน่ารักมาก นะผ่านหน้ากระดุมหน้าสวมหัวคอเต่าทุกอย่างที่เป็นไหมพรมเสื้อไหมพรมเด็กลูกค้าจ๋ารหัสเนี้ยคือให้มาหมดเลยไหมพรมหนานุ่มไหมพรมน่ารักอุ้ยมิกกี้เมาส์ค่ะ เป็นไงหนูบอกแล้วอันนี้คือให้ความแบบ ความทำถึงของนางนะ พี่จูบ 2,200 2,200 พี่จูบตัวเนี้ยแล้วรีวิววีส่งให้ฟรีอ่ะ
สวยดีครับ
อุ้ยมันสวยทุกตัวเลย <laughs> โอ้นี่แม่ดูสีขาวนะวิให้ดูหน้าและหลังคอนี่ไม่มีเหลืองเลยนะใหม่เลยบางตัวคือใหม่กริบเลยลูกค้าขึ้นห้างได้สบายมากไลฟ์สดขายตัวละ99ตัวละ100อัพได้เลยนะลูกค้าเนาะนะอาจจะมีติดแบบกำกามไปหน่อยนะแม่อาจจะมีติดกำกามไปหน่อยนะประมาณ
เอาไปใส่ป้ายเป็นมือ
2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยววิแจ้งเลยถ้าวิเจอเท่าไหร่นะคะเนี่ยเห็นปะลายคือแข่งกันมากแล้วใช้ก็คือเริ่มตั้งแต่แบบ เด็ก baby ได้นะมีแบบเด็ก baby ได้30 60 90 100 200 105นะคะ ถึง 4-5 ขวบได้เลยลูกค้าถึง 4-5 ขวบได้เลยว้ายแก โอ้โห อาจจะมีติดแขนสั้นไปนะแต่เป็นไหมพรมนะแม่อุ้ยตัวนี้น่ารักมากน้องหมีโปโลอ่ะน่ารักเนาะ 2,200 นะแม่นะ วันนี้งานเด็กอาจจะยังไม่ได้รันให้เนาะใน list มีแค่ตัวไหมพรมเด็กนี่แหละเท่าที่วิเห็นใช่ไหม หรือว่ามีรายการไหนเพิ่มมั่ง เดี๋ยววีดูให้สักครู่นะแม่ อันนี้อะไรจ๊ะ น้องลิงน้อยเบลเบลน่ารัก โอเคแล้วก็จะมีต่องานหนาวแจ็คเก็ตเด็ก มี315ด้วยโอ้งานเด็กเยอะวันนี้ลูกค้าเดี๋ยวรันให้เรื่อยๆนะวันนี้มี315ด้วยนะคะคุณแม่อ้าว รีวิว 2,200 บาทบ้านไหนจะได้ไปรหัส CF มาได้เลยจ้า งองู 05งองู
งองู05 ครับ
05ลูกค้ารีวิวนะ แล้วได้ทุกตัวครบที่วีรีวิววันนี้เลยลูกค้า
ขออนุญาตโชยนะครับ
ครับรีวิว05นะแม่ 2,200งองู05ขออภัยด้วยพูดผิดรีบพูดไปนิดนึงงองู05ส่งให้ฟรีจ้า งองู05ส่งให้ฟรีไหมพรมเด็กหนานุ่มลูกค้า รีวิวโซเอาค่ะขอบพระคุณมากเลยพี่ค่ะ
โซเอาขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่แอปเปิลอุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้เป็น feel ผ่านนะแบบเหมือนคนผู้ใหญ่เลยอะแฟชั่นมากเลยตัวเนี้ย น่ารักเนอะนะคะ ลูกใหม่งองู06ค่ะพี่จ๋าลูกใหม่งองู06จ้ะพี่จ๋าเอาไปได้เลยบอกเลยว่าลูกใหม่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะงานบูหนูทำมาพรีเมียมหนูไปบีบโรงงานเขาแบบ หนักหน่วงอยู่นะอุ้ยนี่แบลมากมีหูนะ 3D <laughs> นะคะสวยลูกค้าอยากได้ลูกใหม่งองู06นะจ๊ะราคา 2,200 นะคะราคา 2,200 คือราคาเนี้ย ค่อนข้างถูกเลยแหละลูกค้าเพราะปกติงานเด็กคือนางไป3อัพได้เลยนะคะอุ้ยติดกักไปด้วยเป็นกักแบบเปียๆราคา 2,200 ค่ะพี่จันทวัน ใครได้คะ จะเป็นของพี่แอปเปิลนั่นแหละค่ะที่ได้เนาะนะคะหนูพี่บุญพายังใช่ไหมหนูอ่านถูกไหมพยุงไหมบุญพยุงไหมคะพี่แอปเปิลได้เนาะรีวิวนะคะแม่กราบสวัสดีพี่รัตดาด้วยค่ะแม่ไหมพรมเด็ก ไหมพรมเด็ก 2,200 ป้ายบลูด้านหลังมาได้เลยค่ะลูก ด้านหลังมาได้เลยค่ะเนี่ยอะเด็กยังไงอะอุ้ยน่ารักมากน่ารักทุกตัวเลย ตัวเนี้ยไหมพรมเด็กแม่ 2,200 รีวิวเป็นของพี่แอปเปิลนะคะลูกใหม่งองู 06 แม่เอาไปเลยตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 20 กว่าลูกแล้วนะเหลือประมาณ 20 กว่าลูกแล้ว ถ้าหมดแล้วนะลูกค้าแม่รอแป๊บหนึ่ง ระบบจะไม่เด้งปะ ระบบจะไม่เด้งแต่เดี๋ยวแอดมินเขาไปแจ้งยอดให้ทางแชทเพราะว่าถ้าหนูเปิดระบบดูดอ่ะมันจะดูดตัวจองไปด้วยไงเปิดจองโค้ดใช่ไหมแม่เดี๋ยวระบบมันจะสรวนเดี๋ยวหนูให้แอดมินไปแจ้งยอดอ่ะใครได้ลูกใหม่ใครได้รีวิวนะ